กดอ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้มาดูห้องยามเช้ากันเนาะ ดูกลางคืนและคนละมุม มาตามมา วิลล่าพูล3นี่ทางเข้าค่ะ Come on baby ทางเดิน คนมีอายุอาจจะลำบากนิดนึงนะ มีพม่าตามหลังด้วย
อืม
อันนี้มองเห็นทะเลด้วย ตอนเช้าอากาศก็ร้อนๆเนาะ แง่เหมือนอยู่บาหลีเลยอ่ะ ลงมา เดี๋ยวพี่เข้ามาเช็คของอุ๊ยช่วย
ยายแม่งแดก
อ่า
ခဏလေးခဏလေးကြည့်ကြအောင်
อันนี้โถงกลาง
อ๋อ
นะ มันก็จะมีตอนก่อนมันน่าจะมีน้ำตกแหละเพราะตรงนี้มันมีเหมือนท่อแป๊บ เหมือนปล่อยน้ำไหลลงมา แต่ตอนนี้มันคงไม่สวยอะแต่วันนี้รกนิดนึง เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่นะ อาจจะแบบไม่สวยเท่าไหร่
แอนเขาให้ไปเว้ย
อืม
เลอะเออขอใบหนึ่ง
เขาให้ทุกใบเลย
เลอะโอเค อันนี้ของแถม จาก View point
แอนไปเลย
แม
คนละใบพอ่ดีอ่ะ
เขาให้คนละใบไม่เสียตังค์
เก็บเก็บเก็บ
ไป
นี่งกอยู่
อันนี้เดี๋ยวก่อนนั้นเดินดูระเบียงก่อน อันนี้ก็จะมีระเบียง มีสระว่ายน้ำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะ เห็นวิวข้างนอกด้วย ดูตรงนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูชายทางนู้น ไปปึ๊บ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 มีที่นั่งกิน ตรงเนี้ยมุมแถบเนี้ยจะลมโอเคกว่าทางนู้น เพราะทางนู้นจะต้นไม้เยอะ ตรงนี้ก็จะมีระเบียง มีที่นั่ง เล่นน้ำเสร็จชิวๆก็มานั่งรับลมกันตรงนี้ได้เลย มาดูนี่อยากให้ดูหน้าผาสูงมาก <laughs> จะสวยจะสวย พูดถึงถ้าลงตรงนี้ได้นะโอ้โหแจ่มมากเลย เพราะว่าน้ำตรงนี้อย่างใสอ่ะ มองเห็นปลาเลยอ่ะ ถ้าปลาตัวเล็กๆว่ายมากระโดดปุ้มปุ้มปุ้มเลยอ่ะ ตรงนี้รู้สึก หลุดจากโค้งนี้ไปก็จะเป็นเกาะนางยวน เดี๋ยวเราจะพาไปดูเกาะนางยวนกัน แต่ว่าคนถ่ายอาจจะแบบ <laughs> คลื่นไส้เล็กน้อย นี่มาเราเดินวนรอบสระเดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องนอนกัน ตอนนี้พี่เขากำลังเช็คของอยู่แจมแชมแชมเช็คยัง
เราเช็คอยู่
ไปห้องนี้ก่อน
นะว่างของเราก็มีขวดเรื่อยล่างใช่ไหม
ห้อง ออกจะดูเป็นอะไรนะ ห้องเจ้าหญิง ห้องเจ้าหญิง
โอ้โหเจ้าหญิงมากอะ
มีแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ กระโจมเหรอ
มุ้ง
มุ้งกระโจมอ่ะนะ นอนกัน
เจ้าหญิงมากเจ้าหญิงนอนเกือกกิ้งทุเรศมาก
แต่ห้องนี้รกมากนะ เราไม่เอาเป็นตัวอย่างนะ นี่ระเบียงมองไปก็เห็นทะเล อ่ะไฮไลท์เราเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำ ไฮล็อกเนี่ย มีขี้จิ้งจก ไอ้
กูจะขี้แล้วเร็วๆเข้า
ในห้อง ทั้งห้องเนี่ยมีกระจกอยู่ที่เดียว
ให้ไว กูจะขี้แล้ว
นี่ห้องอันนี้ตู้เสื้อผ้านะเขามีให้ไม้แขวนเสื้อมีพร้อมเสื้อคลุมมีพร้อม อ่ะอันนี้มุมนี้เป็นมุมล้างหน้า
จริงๆน่าจะมีกระจกตรงนี้นะว่าไหม
มี
ไม่มี
ไม่ใช่
ไหม
ไม่มี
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 ห้องน้ำเนี่ยถ้าไม่ซีเรียสอะไรสมมติว่ามากับแฟนนะอยากจะนะ
เปิด
แปรงฟันให้แฟนดู
แปรงฟันให้แฟนดูนะ มันก็เปิด
นะฮะ
open ได้เห็นวิวข้างนอกสวยงาม
เฮ้ยกระเป๋าอยู่ข้างนอกเว้ย
ถ้า อยากให้แฟน ซูซ่านิดนึงอาบน้ำแม่งเลย <laughs> ห้องน้ำเรามี shower เรามีนะมันจะเป็นน้ำประมาณเนี้ย น้ำจะค่อนข้างแรงนะ เนี่ย แต่มันจะแรงอ่ะน้ำที่นี่จะแรงค่อนข้างแรงแต่มันจะเปียกหัว อันนี้ก็จะเป็นมาดูตรงนี้นิดนึงช่างกล้องเราก็ขยับมาตรงนี้นิดนึงนี่มันจะเห็นท้องฟ้ามีต้นไม้นะ อย่ากลัวโป๊เลยเพราะว่าตรงข้างหลังเนี่ยมันเป็นหน้าผาแล้วมันคงไม่มาแอบดูหรอกนะ นี่ ถ้ากลางคืนห้องน้ำจะสวยนะมีไฟนี่ไม่ต้องถ่ายข้างล่างให้เห็นนะรู้สึกสัตว์เยอะ นี่ห้องน้ำห้องนู้นจะสวยกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำโซนตรงนู้น ขี้ไปเห็นวิวทะเลไปมีความสุขฟินอะไรอย่างนี้ มา เราไปดูห้องหนึ่ง วิลล่า3เนี่ยจะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำมีห้องโถงกลาง
ร้อนจน มันขึ้นเลย
เดี๋ยว ขึ้นไปเช็คข้างบนแล้วกันเช็คของหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ก่อนเดี๋ยวเขามายกกระเป๋าให้
อ๋อโอเคค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกระเป๋าไปยกไปไว้ให้เขาตรงนู้นก็ได้
ค่ะค่ะเดี๋ยวน้องผู้ชาย
เดี๋ยวเขามีคนมายก
ห้องนี้จะเป็นห้องสุภาพสตรี
ดูสิเรียบร้อย
นะ
ถุยสร้างภาพ
เรียบร้อย งดงามดูสิเป็นระบงระเบียบชอบพัดลมพัดลมสวย แต่มีแอร์นะเขามีแอร์ให้เขามีแอร์ข้างบนให้มีโทรทัศน์มีตู้เย็น พร้อมการน้ำลงน้ำร้อนมีแก้วไวน์พร้อมพิมพ์บัง สวยแต่คือถ้าคุณกินกาแฟคุณต้องเสียตังค์นะ
กาแฟฟรีไม่ใช่หรอ
เสียตังค์ไม่ให้หรอ
เขาน่าจะมีฟรีให้นะเว้ย
ไม่แน่ใจ มีคนที่รักสุขภาพกินแล้วเอ๊ะฉันมาเที่ยวฉันจะอ้วนไหมฉันจะผอมไหมมีกิโลให้นะ
อ่ะกูจะขี้แล้วเสร็จยัง
เช็คน้ำหนัก มึงไปขี้ห้องนู้นสิ
กูจะขี้ห้องนี้กูไม่ชินกับขี้ห้องนู้น
เนี่ยมีไดร์ให้นะคะ มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันห้องนี้จะเล็กกว่าห้องน้ำห้องนี้จะเล็กกว่าแต่ว่าสวยกว่าเพราะว่ามีหินตรงนี้เขาไม่ได้ทุบหินทิ้ง อันนี้ก็จะโล่งกว่า มาดูห้องน้ำตรงนี้
ร้อนมากเลย
เนี่ยชอบตรงนี้มากเลย
มึงเสือกปิดแอร์สมน้ำหน้า
เนี่ยสวยชอบเนี่ยขี้ไป นั่งชมวิวไปเฮ้ยเพลิน ถ้าตอนนี้ถ้ามีลมอะลมตรงนี้มันจะเข้ามาตลอด แต่ตรงนี้จะเป็นหน้าผา หน้าผา มันก็ไม่โป๊หรอกพูดถึงว่า เข้ามาจ๊บอ่ะดูวิวกันไป มีผนัง ดูครบยัง จะดูตรงไหนอีก
เราเอานี่ใส่ไปเลยนะ ของแอนอะ
อันนั้นของเราเหรอ
เดี๋ยวพามาดูระเบียง ระเบียงอันนี้ก็ดูแล้วแหละ แต่จะให้ดูอีก
นี่เดี๋ยวถือไปเอง
ชู open มากๆ มาเรามาดูจากภายนอก ภายนอกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นแบบต้นไม้เยอะ รีสอร์ทนี้เขาจะต้นไม้เยอะ คือเหมือนอยู่บนเขาอ่ะ เหมือนมาทะเลอ่ะ เอ้ยมันไม่เหมือนมาทะเลอ่ะ
ไปไม่ได้นะ
เพียงแต่ว่ามันมีวิวทะเลเท่านั้นเอง ดูรอบๆบ้าน อ่ะเดี๋ยวเราจะให้กล้องถ่ายไปรอบๆบ้าน อยากถ่ายตรงไหนถ่ายไปเลย จะสวยถ้าแดดแรงๆอ่ะจะสวย จะมีดอกด้วย มีอะไรนะเขาเรียกดอกอะไรนะดอก
บัวตอง
ดอกบัวตอง เอออ่ะ มีไม่ต้องไปยันแม่ฮ่องสอนมีอยู่สองสามดอกนะ
อ่ะ
อ่ะพอยัง
ไม่พูดจบรายการเลยเหรอ
เอาเหรอ หมดละ วันนี้คืนที่สองกี่คืน คืนที่หนึ่งคืนที่สองวันนี้วันที่สามแล้วอยู่มา3
สาม
วัน โอเค ถือว่าใช้ห้องคุ้มค่า เดี๋ยวพาไปเกาะนางยวนนะ เออ อันเนี้ย bye bye see you วันหลังมาใหม่ View point
กดไหนกันนี่เหรอ
เออกดปิดเนี่ย
Let's go.